นี่บ่เห็นแล้ว อาจารย์มองบ่เห็นแล้วสิ
สองยังเนาะ ปาติโถ ปาติโถปาติโถโอ้ โอ้ของแท้ตัวนี้โอ้โห ปาติโถ
สวัสดีครับพบกับผมมินนะครับผมจากช่องคนมิก Channel นะครับวันนี้เดินทางมาที่ศาลหลักกิโลเฮียนนะครับผมตอนนี้ก็มีคอหวยและชาวบ้านนะครับต่างมานะครับขอโชคในช่วง งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับผมที่จะถึงนี้นะฮะและก็มีการจับลูกปิงปองนะครับจากอาจารย์เขียดเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นเลขสองตัวครับก็ดูกันชัดๆนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นศาล ศาล ศาลตาซีกับเยมีนะครับผม
ปาติโถ ปาติโถปาติโถโอ้ โอ้ของแท้ตัวนี้โอ้โห ปาติโถ ของแท้ของแท้เออ
หกสองเก้าสอง
นี่หยัง หกสอง
เก้าสองหกสอง
กับเก้าสองบ่หกสองเก้าสอง เอ้า ปาติโถ ปาติโถปาติโถโอ้ โอ้ของแท้ตัวนี้โอ้โห ปาติโถ ของแท้ของแท้เออ
หกสองเก้าสอง
นี่หยัง หกสอง
เก้าสองหกสอง
กับเก้าสองบ่หกสองเก้าสอง เอ้า
เบาเขียดนะคะ
เมาเขียดเมาเขียด
จับลูกปิงปองให้ได้
หกสองเก้าสอง
หกสอง
หก
หก
หกหก
เนี่ยมีหก
หก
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 ได้
ได้ หกยังค่ะ หกสอง
หกสอง
สองครับสอง
อ่าหกสอง
หาหกสองไหม
เฮ้ยหกสอง
ครับ
จงให้ออก
ครับ
สอง
เออ
นี่
ห้า
ได้
สองครับสองครับสองสอง
สองครับผม
อ่าเอาตัวไหนมาอีกเบิ้งเอามาไก่เบิ้งนี่มันเป็นยังนี่เอาหกครับหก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 
หกหกหกสี่หก
ไหนไหนขอด้วยขอด้วยขอด้วย
อ่าหกหกอ่า
ไหนไหนฝั่งนู้นด้วยสองด้วย
หก
เอาเอาข้างนั้นมานำ
ไหนอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อ่า
โอ้หกสองหกสอง
สอง
สอง
อ่า
สองเอามาใกล้ๆกันค่ะหันถึงเนี่ย
เอา สาธุเอาเป่าคาถาแล้วประเทศุนี้เป่าคาถาแล้วให้ออกตัวนี้เด้อ
สาธ ออก
โอมเพียง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอาจารย์ป้อมมีมีการ
เอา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 
คู่แข่งกันเลย
โอ้ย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 หก
อาจารย์ป้อมจะว่าวะ
หก
ครับครับ
หกสองหกสอง
สองหกสองค่ะ
อ่าหกสองครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวเนาะอาจารย์อาจารย์เขียดอาจารย์เขียด
ลอตเตอรี่ตัวนี้เลขที่เขาหากันเป็นเลขอะไรตัวนี้
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดมาจากไหนเลขหลักกิโลที่ยังไม่ออกใช่ไหมหนึ่งแปดอ๋อหนึ่งแปดงวดตะกี้นี่แบบเต็มๆนะทั้งสามตัวและสองตัวนะมาสองงวดติดแล้วเนาะ อืมนี่เป็นลอตเตอรี่ฮะหนึ่งแปดนี่เกลี้ยงแผงเลยเนาะหนึ่งแปดนะไม่เหลือเลย โอ้โหหนึ่งแปดเกลี้ยงแผงนะฮะ ไม่เหลือเลยหนึ่งแปด เอ่อ หนึ่งแปด
เออ
ฮะ
เอาบาดนี้
สอง
หกว่า
สองสอง
สอง
ครับสอง
เออขันหงายขันนั้นพี่ก็เป็นสองขันหมุนลงก็เป็นหกแหละ
สองเออ ครับสองครับ
เออครับนี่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 ของอาจารย์เกียรตินะครับเลขอาจารย์เกียรติแคปไว้เด้อพี่น้องครับอาจารย์
สองครับอาจารย์ เอาอีกตัวหนึ่งอาจารย์ครับ
เขียนเลขงามให้
เกียรติเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ครับสองเหรออาจารย์ขอขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
เออ
แมนครับแมนแมนเออแมนแมนครับอาจารย์
ว่าระวัง เสือก
นั่น
อย่าเผาจับยกก่อนยกยกยกเออยกก่อนเออ
เอออาจารย์จะเสือช่องที่ละเอออาจารย์ยกขึ้นสูงสาธุเออ
สาธุเอาอธิษฐานก่อน
มันเป็นช่องแล้วยังค่อยจับมันสิถือตัวเก่า
อ่า
ไหลมาเลยคนนึงหัวจัก
ครับ
เออ
เมื่อได้เห็นนึงพอแล้ว
เออ
เออ
สาธุ
เอาบาทนี่
สาธุเออ
เออเอาจังซั่นละ
เอาโอ้เอาสีได้บ่
เออ เอาเอาเดี๋ยวสิจับให้จบ
โอ้เอา
โอ้ยออกสองตัว
บ่แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอา สอง
ที่บ่ครบเลข
เอาอาจารย์
บ่เอาไม่เอาไม่
ได้ละได้ละ
เอามาอาจารย์
เอาเอาล่วงบาทนี่
อ่ะ
เออมันจะคอยขัง
เออสาธุสาธุ
ขันล่วงอีก เอาบาทนี่เอาแล้วครับ